ลงนะครับ ทุกจังหวัดและทุกสถานที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับ และก็ภาคคนสานด้วยครับ และต่อไปนี้ก็สุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขหนาวไทยแห่งห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวิต แม้นใครคิดมาย่ามภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทย แห่งวงภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทย แห่งวงพนมราคุนีได้ณบัดนี้ครับ ก่อนอื่นก็ขอ อนุญาตนะครับ องค์พระบาทพนมก็จะไปรับใช้บรรดาแฟนเพลง บ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งในแดนไกลนะครับ ไม่ว่าอยู่ภาคไหนนะครับ จะคลี เหนือยิ่งสิ่งใด ทุกดวงใจ ชาวไทยรักยิ่ง รนกราวเผ่าไทย ศูนย์รวมใจ คนไทยทั้ง ชาติพนมก็จะไปรับใช้บรรดาแฟนเพลง บ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งในแดนไกลนะครับ ไม่ว่าอยู่ภาคไหนนะครับ กราบสวัสดีครับท่านบรรดาแฟนเพลงของพนมลาโคนีนะครับ รักพนมน้อยๆขอให้รักนานๆไม่ว่าจะอยู่กันดารแค่ไหน ด้วยก้าวเพลงนะครับ ทุกจังหวัดและทุกสถานที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับ และก็ภาคคนสานด้วยครับ และต่อไปนี้ก็ ใต้ฟ้าธุรีขอ พี่ชีพแท้กระหม่อม ข้าพระเจ้า พนมราคุนีครับ กระหม่อม ข้าพระเจ้า พนมราคุนีครับ เชิญรับชมรับ การแสดงของด้านหน้าเวทีของ ใต้ฟ้าธุรีขอ พี่ชีพแท้ ขอพิวาท เบื้องบาทองค์ภูมิพล รวมพนมก็จะไปรับใช้บรรดาแฟนเพลง บ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งในแดนไกลนะครับ ไม่ว่าอยู่ภาคไหนนะครับ อาบารมี หรือที่กล่าวขานนานไกล ฝ่าบาทภูมิสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขเจ้า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ล้นเกล้า ล้นกระหม่อมของข้าพระพุทธเจ้าพนมราคุนีนะครับ ชาวไทยแห่งห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวิต แม้นใครคิดมาย่ามยี ขอ อภิวาท เบื้องบาทองค์ภูมิพล รวม ใต้ฝ่าธุลีขอ พลีชีพแท เรานำชาวคณะ ด้านหน้าเวทีจากโฆษก ห้าพลังหนุ่มนะครับ รับใช้บรรดาแฟนเพลงเจ้า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ล้นเกล้า ล้นกระหม่อมของข้าพระพุทธเจ้าพนมราคุนีนะครับ ภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทย แห่งวง เชิญรับชมรับ การแสดงของด้านหน้าเวทีของ ขออภิวาท เบื้องบาทองค์ภูมิพล รวมชาวไทยแห่งห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวิต แม้นใครคิดมาย่ามยี กระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พนมราคุนีครับ บารมี หรือที่กล่าวขานนานไกล ฝ่าบาทปู บารมี หรือที่กล่าวขานนานไกล ฝ่าบาทปู เชิญรับชมรับ การแสดงของด้านหน้าเวทีของ มานาน ทรงแผ่เมตตา ให้ชาวประชา ชื่นใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงศ์จักรี เหนือยิ่งสิ่งใด ทุกดวงใจ ชาวไทยรักยิ่ง กระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พนมราคุนีครับ กระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พนมราคุนีครับ ด้วยเกล้าด้วย ขอ อภิวาท เบื้องบาทองค์ภูมิพล รวมใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุข ขอ อภิวาท เบื้องบาทองค์ภูมิพล รวมเอินใจ มิ่งขวัญดวงใจ ชาวไทยทั้งพ้องใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวงจักรี เหนือยิ่งสิ่งใด ทุกดวงใจชาวไทยรักยิ่ง จักรี เหนือยิ่งสิ่งใด ทุกดวงใจชาวไทยรักยิ่ง มานาน ทรงแผ่เมตตา ให้ชาวประชาเชื่อ ทอแสงเรื่องรอง พุทธพองหลังลมโพใหญ่ พระจักรี เหนือยิ่งสิ่งใด ทุกดวงใจ ชาวไทยรักยิ่ง จักรี เหนือยิ่งสิ่งใด ทุกดวงใจ ชาวไทยรักยิ่ง เจ้า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ล้นเกล้า ล้นกระหม่อมของข้าพระพุทธเจ้าพนมราคุนีนะครับ ขอ อภิวาท เบื้องบาทองค์ภูมิพล รวม ขอเป็นขวัญมิ่ง แดดฝนไม่คิดนำพา เชิญรับชมรับ การแสดงของด้านหน้าเวทีของชาวไทยแห่งห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวิต แม้ใครคิดมาย่ามเชิญรับชมรับ การแสดงของด้านหน้าเวทีของสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุข ขอ อภิวาท เบื้องบาทองค์ภูมิพล รวมเจ้า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ล้นเกล้า ล้นกระหม่อมของข้าพระพุทธเจ้าพนมราคุนีนะครับ เรานำชาวคณะ ด้านหน้าเวทีจากโคศก ห้าพลังหนุ่มนะครับ รับใช้บรรดาแฟนเพลง จะคลี เหนือยิ่งสิ่งใด ทุกดวงใจ ชาวไทยรักยิ่ง เชิญรับชมรับ การแสดงของด้านหน้าเวทีของ ชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจ ชาวไทยทั้งพ้อง เรานำชาวคณะ ด้านหน้าเวทีจากโคศก ห้าพลังหนุ่มนะครับ รับใช้บรรดาแฟนเพลงเชิญรับชมรับ การแสดงของด้านหน้าเวทีของ ทอแสงเรื่องรอง พุดพองหลังลมโพใหญ่ พระ มานาน ทรงแผ่เมตตา ให้ชาวประชา ชื่นใจ